สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินอยากเล่ากันอีกครั้งแล้วนะครับ สินอยากเล่า EP นี้ก็ยังเป็นการพรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิม เกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้เป็นนัดที่ 37 นัดรองสุดท้าย เหลืออีกแค่ 2 นัดก็จะจบฤดูกาลนี้กันแล้ว ซึ่งในตอนนี้ก็เหลือแค่ได้ลุ้นว่าทีมใดได้โควต้ายุโรปถ้วยไหนกันบ้าง เมื่อวานนี้มีเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 37 ลงเล่นทั้งหมด 2 คู่ ทีม chelsea เปิดบ้านชนะทีมปีศาจแดง1-0 และทีมแอสตันวิลล่าชนะทีมไก่เดือยทอง2-0 ทำให้สถานการณ์โควต้าฟุตบอลยุโรปยิ่งลุ้นกันสนุกมากขึ้นไปอีก และเมื่อดูจากตารางพรีเมียร์ลีก ทีมที่มีโอกาสลุ้นที่จะได้คว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกอีก 4 ทีมที่เหลือนอกจากทีม liverpool แล้ว ก็น่าจะเป็นทีมอาร์เซนอลทีมอันดับที่ 2 จนถึงทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมในอันดับที่ 7 ในส่วนของโควต้ายูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกคงต้องรอดูว่าทีมใดจะได้แชมป์ FA คัพนัดที่ทีมคริสตัลพาเลซจะเจอกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันเสาร์เสียก่อน ซึ่งตอนที่ผมทำคลิป นัดชิง FA คัพยังไม่ลงเล่นกัน ถ้าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ FA คัพได้สำเร็จ ทีมในอันดับที่ 6 และทีมในอันดับที่ 7 จะได้ไปยูโรปาลีก และทีมอันดับที่ 8 จะได้ไปคอนเฟอเรนซ์ลีก แต่ถ้าทีมคริสตัลพาเลซสามารถคว้าแชมป์ FA คัพได้สำเร็จ ทีมคริสตัลพาเลซและทีมในอันดับที่ 6 จะได้ไปยูโรปาลีก และทีมในอันดับที่ 7 จะได้ไปคอนเฟอเรนซ์ลีก ทีนี้เราไปดูโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 37 อีก 8 คู่ที่เหลือกัน เริ่มกันที่ 6 โมงเย็นวันอาทิตย์ ทีมเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับทีมเซาแฮมป์ตัน คู่ถัดไปเป็นคู่ที่ลงเล่นตอน 2 ทุ่ม 15 นาที ทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับทีมฟอเรสต์ คู่ถัดไปเป็นคู่ตอน 3 ทุ่ม ทีมเบรนท์ฟอร์ดเจอกับทีมฟูแล่ม ทีมเลสเตอร์เจอกับทีมอิปสวิช คู่ดึก 4 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ ทีมอาร์เซนอลเจอกับทีมนิวคาสเซิล ข้ามไปดูโปรแกรมคู่ดึกตอนตี 2คืนวันจันทร์ ทีมไบรตันเจอกับทีม liverpool 2คู่สุดท้ายจะเป็นคู่ดึกตอนตี 2คืนวันอังคาร ทีมคริสตัลพาเลซเจอกับทีมวูฟแฮมตัน และทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับทีมบอร์นมัธ โอเคเราไปพรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 37 ในคู่ที่เหลือกัน เรามาเริ่มกันที่คู่ดึก 4 ทุ่มครึ่งคืนวันอาทิตย์กันก่อน ทีมอาร์เซนอลทีมในอันดับที่ 2 จะเปิดบ้านเจอกับทีมนิวคาสเซิลทีมในอันดับที่ 3 ในฤดูกาลนี้ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งแรกเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลกแรก ทีมนิวคาสเซิลชนะทีมอาร์เซนอล1-0 ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 เป็นเกมในรอบ 4 ทีมสุดท้ายรายการคาราบาวคัพ ซึ่งในรอบนี้จะเป็นการแข่งขันกัน 2 นัดเหย้าเยือน และทีมนิวคาสเซิลชนะทีมอาร์เซนอล2-0 ทั้งนัดเหย้าและก็นัดเยือน นัดล่าสุดของทีมอาร์เซนอลเป็นเกมพรีเมียร์ลีก นัดที่บุกไปเสมอกับทีม liverpool 2-2 ผลงานช่วงหลังของพวกเขาไม่ดีเลย ซึ่งอาจจะเป็นเพราะพวกเขาเน้นไปที่เกมยุโรป ข้ามไปดูผลงานของทีมเยือนกัน นัดล่าสุดทีมนิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะทีม chelsea 2-0 ผลงานของพวกเขาทำได้ดีเลยทีเดียว 10 นัดล่าสุด ชนะไป 8 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 1 นัด มาดูสถิติ Head to Head กันบ้าง ดูจากสถิติโดยรวมก็ยังเป็นแบบบ้านใครบ้านมันกันอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีบางปีที่เสมอกัน และมีบางปีที่จะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะทั้งสองนัดเย่าเยือน แต่ว่าก็จะเกิดขึ้นนานๆทีเท่านั้น คราวนี้เรามาดูสภาพความพร้อมและไลน์อัพ 11 ตัวจริงที่คาดกัน นัดนี้ทีมปืนใหญ่จะได้ลุ้นเช็คฟิต ดีแคลนไรท์นักเตะมิดฟิลด์ ทรอสซ่านักเตะมิดฟิลด์ และจูเลียนทิมเบอร์นักเตะกองหลัง แต่ในนัดนี้พวกเขาจะไม่มี มิเกลเมริโนนักเตะมิดฟิลด์ที่โดนใบแดง ส่วนทีมเยือนก็จะได้ลุ้นเช็คฟิต สเวนบอตแมนนักเตะกองหลัง เกมคู่นี้ผมมองว่าสูสีกัน เหมือนใน 3 นัดที่พวกเขาเจอกันในฤดูกาลนี้ ยิ่งถ้าในนัดนี้ทีมปืนใหญ่ได้ตัว ดีแคลนไรท์นักเตะที่เข้าขากับซาก้ากลับมาฟิตทัน ก็จะทำให้เกมนี้สูสีกันมากกว่านี้อีก แต่เกมคู่นี้เดิมพันด้วยตั๋วแชมเปี้ยนลีก เชื่อว่าทั้งคู่ไม่น่าจะผลีผลามเปิดเกมบุก ทั้งคู่จึงน่าจะสู้กันที่แดนมิดฟิลด์เป็นส่วนใหญ่ บอลริมเส้นของทั้งคู่ไม่น่าจะได้ผลอะไรมากนัก เพราะกองหลังคู่กลางของทั้งคู่ รูปร่างสูงใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ ในเมื่อเกมส่วนใหญ่ต้องเสียเวลาสู้ในแดนกลาง ดังนั้นผลเสมอจึงน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุด เกมคู่ที่ 2 ที่เราจะมาทำการพรีวิวกัน เป็นคู่ดึกตอนตี 2คืนวันจันทร์ ทีมไบรตันทีมในอันดับที่ 9 จะเปิดบ้านเจอกับทีม liverpool ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้ 2 ทีมนี้เจอกันมาแล้ว 2 ครั้งในฤดูกาลนี้ ครั้งแรกเป็นเกมคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย ทีมหงส์แดงบุกไปชนะได้ 3-2 เกมครั้งที่ 2 เป็นเกมเลกแรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทีม liverpool เปิดบ้านชนะทีมไบรตัน 2-1 เกมช่วงหลังของทีมนกนางนวล พวกเขากลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านั้นฟอร์มตกมานาน ตอนนี้พวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว 3 นัดติดต่อกัน เป็นการชนะ 2 นัดและเสมออีก 1 นัด ไปดูผลงานทีมเยือนกันบ้าง พวกเขามีผลงานที่ตกลงไปใน 2 นัดล่าสุด เสมอ 1 นัดและแพ้อีก 1 นัด มาดูสถิติ Head to Head กันบ้าง สถิติโดยรวมแล้วยังพอพูดได้ว่าเป็นแบบบ้านใครบ้านมันกันอยู่ และเนื่องจากคู่นี้จะเล่นเป็นคู่ดึกคืนวันจันทร์ จึงไม่มีภาพกราฟิกสภาพความพร้อมและ 11 ตัวผู้เล่นที่คาดกัน เรามาดูความน่าจะเป็นของเกมคู่นี้กันดีกว่า คู่นี้ผมมองว่า ด้วยความที่เกมนัดนี้เป็นเกมในบ้านนัดสุดท้ายของทีมไบรตัน พวกเขาจึงเน้นเต็มที่ในนัดนี้แน่ รูปเกมคู่นี้จึงน่าจะสูสีกันมาก อีกทั้งช่วงหลังๆนักเตะ liverpool เริ่มแสดงอาการล้า ออกอาการแผ่วปลายให้เห็นมาแล้วหลายนัด นัดนี้ผมจึงมองว่าเกมนี้ทีมไบรตันไม่น่าแพ้คาบ้าน และมีโอกาสมากเหมือนกัน ที่จะเบียดชนะทีมหงส์แดงไปได้ ด้วยความคึกคักที่ได้เล่นในบ้านเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ เกมคู่ต่อไปที่เราจะมาทำการพรีวิวกัน เป็นเกมคู่ดึกตอนตี 2คืนวันอังคาร ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับทีมบอร์นมัธในฤดูกาลนี้ทั้งคู่เจอกันมาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งแรกเป็นเกมเลกแรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทีมบอร์นมัธเปิดบ้านชนะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้2-1 ส่วนอีก1เกม เป็นเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึก FA คัพทีมบอร์นมัธแพ้ให้กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้1-2 ผลงานช่วงหลังของทีมเรือใบสีฟ้าค่อนข้างดี 10 นัดล่าสุดในทุกรายการ ชนะ 7 นัดเสมอ 3 นัดไม่แพ้ใคร มาดูผลงานทีมบอร์นมัธกันบ้าง เกมในช่วงหลังของทีมบอร์นมัธมีผลงานไม่ค่อยสม่ำเสมอ เดี๋ยวชนะ เดี๋ยวเสมอ เดี๋ยวแพ้ สลับกันไป ล่าสุดก็แพ้คาบ้านต่อทีมแอสตันวิลล่า0-1 มาดูสถิติ Head to Head กัน ก็เป็นทางทีมเรือใบที่เหนือกว่ามาก มาดูความน่าจะเป็นของเกมคู่นี้กัน ด้วยความที่นัดนี้ทีมแมนซิตี้ได้เล่นเกมในบ้านเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาล ประกอบกับทีมเรือใบต้องชนะเพื่อคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกด้วย รูปเกมในเกมนี้จึงน่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่น่าจะเหนือกว่า และน่าที่จะเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุด มาวิเคราะห์เกมคู่อื่นๆ อย่างเร็วๆกัน ทีมเอฟเวอร์ตันเจอกับทีมเซาท์แฮมป์ตัน นอกจากเกมในบ้านนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ของทีมเอฟเวอร์ตันแล้ว ยังเป็นนัดอำลาสนามกูดิสันพาร์คอย่างเป็นทางการอีกด้วย นัดนี้ทีมเอฟเวอร์ตันจึงน่าเอาชนะไปได้อย่างไม่ยาก ทีมเวสต์แฮมกับทีมฟอเรสต์ ทีมฟอเรสต์ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็ก ไม่ว่าจะเป็นยูโรปาหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกเรียบร้อยแล้ว ในเกมนี้ทีมเวสต์แฮมน่าจะชนะเอาใจแฟนบอลไปได้ ทีมเบรนท์ฟอร์ดเจอกับทีมฟูแล่ม เจ้าบ้านทำผลงานได้ดีชนะมา 4 นัดติดต่อกันแล้ว เกมนี้พวกเขาก็น่าจะชนะทีมฟูแล่มที่ยังมีผลงานที่ไม่แน่นอนไปได้ ทีมเลสเตอร์เจอกับทีมอิปสวิช ทีมเลสเตอร์ทำได้ดีใน 2 นัดหลัง น่าจะชนะทีมอิปสวิชที่ยังมีผลงานที่ไม่แน่นอนได้ ทีมคริสตัลพาเลซเจอกับทีมวูฟแฮมตัน นัดนี้ทีมเจ้าบ้านมีแรงกระตุ้นที่จะเน้นเอาชนะได้ถึง 2 แรงบวก แรงกระตุ้นแรกคือได้เล่นเกมในบ้านในนัดสุดท้าย แรงกระตุ้นที่ 2 คือแรงที่มาจากนัดชิง FA ครับ ไม่ว่าพวกเขาจะได้แชมป์หรือไม่ก็ตาม อีกทั้งช่วงหลังพวกเขามีผลงานดี น่าจะเอาชนะทีมหมาป่าไปได้ และนี่คือทั้งหมดของสินอยากเล่าใน EP นี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อยากขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ